To improve your goal difference. Ways off.
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ช่ำชองทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม BNK31 Gamer นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปการรีวิวนักเตะอีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมเอาอาจารย์ของผมมารีวิวนะครับทุกคนนะ อย่าให้พี่ต้องสอนนะครับ ต้องให้ถึงมือลูกพี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยจะมองว่าเหมือนหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าเหมือนอยู่เล็กน้อยนะทุกคน โอเคนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยนักเตะคนนี้ชื่อว่า WILLIAMS นะครับ เป็นกองหน้าของทีมแอตเลติกบิลเบานะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ทีมแอตเลติกบิลเบาหรือเปล่าวะ เป็นทีมในลีกของลาลิก้าสเปนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันนะครับสำหรับลูกพี่ของเรานะ ก็มีเกมรุกอยู่ที่ 86 นะครับ ball control อยู่ที่ 85 นะครับ dribbling นะครับ 85 tight possession 81 นะครับ ส่งสั้น 83 นะครับ ส่งยาว 78 นะครับ จบสกอร์ 85 นะครับ ถือว่าไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ใช้หัว 76 นะ ลูกตั้งเตะ 65 ความโค้ง 69 สปีดตัน 99 นะครับ ถือว่าจบสกอร์เนี่ยพอได้นะ ลูกตั้งเตะลูกโค้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สปีดต้น 92 นะครับ ยิงแรง 85 กระโดด 88 ความแข็งแกร่ง 85 นะครับ และก็ยังมีbalance อยู่ที่ 85 นะครับ stamina 91 นะครับ ถือว่าถึกทนนานนะครับลูกพี่ของเรา และก็มี aggression นะครับ 78 นะ ดุดันอยู่นะครับ ใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าใช้ไม่ค่อยแม่นยำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลของลูกพี่เรากันนะครับ ถือว่าสกิลเยอะนะ อันแรกเนี่ยไม่รู้ว่ามันอ่านว่าฟิฟแฟบหรือเปล่านะครับ ผมอ่านว่าฟิฟแฟบมาตั้งนานนะครับทุกคน แล้วก็มี Cut Behind and Turn นะครับ Chip Shot Control นะครับ แล้วก็มี Long Range Shooting นะครับ First Time Shot นะครับ Outside Curler นะครับ แล้วก็ Gamesmanship นะครับ ถือว่ามีสกิลเยอะนะ และก็เป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ สกิลก็เยอะนะ แล้วก็ค่าพลังเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่โอเวอร์มากนะครับ แต่ว่าสปีดเนี่ยตัน 99 เลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันในเกมเนี่ย ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BNK31 Gamer กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ มาช็อตแรกเนี่ยเป็นช็อตแบบใช้ความคล่องตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวามากนะครับ
To goal,
ช็อตนี้ก็
and he didn't go for the back heel.
โชว์ความคล่องตัวแบบเล็กๆน้อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ปกตินะธรรมดานะครับ ต่อมาดูจังหวะลุ้นประตูนะครับจังหวะนี้เนี่ยเปิดเข้ามาจากด้าน
Gay.
ขวานะครับเป็น
Played into the middle, gets up to head it!
ลูกพี่เราโดดขึ้นมงแต่ว่ามันไปชนเสานะครับ แต่ว่ามาได้ประตูจากจังหวะ นี้ครับแดกเลอร์นะครับก็ส่งมาให้ทางลูกพี่เราเนี่ยจิ้มด้วยขวาแบบเนียนๆนะครับ
Oh, that is asking for trouble. Shoots to shoot! He scored!
โอ้โหต้องให้ถึงมือลูกพี่นะครับ
And already they're looking.
มา ดูช็อตแบบโชว์โหดกันบ้างครับไม่โหดมากแต่ว่าโหดแน่นอนนะครับจังหวะนี้เนี่ยแต่ลอดขานะครับจากนั้นยิง
And it's played forward.
ด้วยซ้ายเป็นประตูนะครับ
Goes for goal! That is absolutely
ลูกยิงไม่น่าเป็นประตูเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้ประตูมาเฉยเลยนะครับลูกพี่เรา
it gets.
เปิดมาต้นคลิปเนี่ยลูกพี่เราก็โชว์โหด ไปแล้วนะครับ 1 ครั้งนะ
And they are pulling clear here.
มาดู replay ครับ replay จังหวะนี้เนี่ย
That is about as cool as they come.
ก็แตะแบบ ลอดขามา เลยนะครับ
He did his spot
มาเข้าซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้เลยครับ
Well, you know, sometimes it pays off not to think.
แหม ต้องให้ถึงมือลูกพี่นะครับ มาดูจังหวะพลิกเข้าขวาบ้างนะครับจังหวะนี้ก็เป็นประตูอีกแล้วนะ ก็ลูกยิงไม่น่าเป็นประตูเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ถือว่ายิงได้ดีนะครับ
Rely on to always be just where you need
มาดู ลูกยิงเป็นประตูอีกแล้วนะครับก็ลูกนี้เนี่ยยิงนอกกรอบนะครับ
And some of the best managers I've played
มันก็ ไม่น่าเป็นประตูเท่าไหร่นะแต่ก็เป็น
insisting on starting games and go from an extremely tight lead.
นะครับ มาดู replay ครับจังหวะนี้เนี่ยหักเข้าขวาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ มาดูจังหวะใช้ความคล่องตัวเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะไปจบสกอร์นะครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไปติดเซฟนะครับ
Really good feet. Of him this time, but I'm sure he'll go again.
มา ดูจังหวะยิง สวยๆของลูกพี่บ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยหลุดมาคนเดียวแล้วก็ยิงด้วยขวาแบบเน้นๆลูกนี้เลยครับ ลูกนี้เนี่ยถือว่ายิงคมและยิงสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดู replay อีกรอบหนึ่งนะคูลูเซฟสกี้นะครับแทงมาให้ทางลูกพี่เรานะครับซัดด้วยขวาลูกนี้เลยครับ
That's why we play.
มาดูจังหวะได้ประตูจากลูกโยนยาวนะครับลูกนี้เนี่ยลูกพี่ยิงซ้ายจังหวะแรกเลยนะครับ
It's a wonderful
โอ้โหมันจะโหดเกินไปแล้วนะครับลูกพี่เนี่ย
Nicely done.
ดู replay อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ซัดด้วยซ้าย ไปเลยนะครับเป็นเท้า
Well, most of those go high and wide warrant
ข้างไม่ถนัดด้วยนะครับ
a cause of mild frustration.
จังหวะพลาดก็มีให้เห็นนะครับลูกนี้เนี่ยยิงด้วยขวาเนี่ยแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับ มาดูการยิงจังหวะแรกกันนะครับลูกนี้เนี่ยยิงด้วยขวาแล้วก็เข้าไปเลยนะครับแหมพากไม่ทันนะครับมันรวดเร็วซะเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดู replay นะครับเดนิเอลเจมส์นะครับก็ไหลมาให้ทางลูกพี่เราเนี่ยซัดด้วยขวาลูกนี้เลยครับ
I thought it was a
ยิงจังหวะแรกได้ดีนะครับ
headlines, I'm sure.
จังหวะต่อมาเป็นจังหวะอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับเดนิเอลเจมส์ครับยิงไปแล้วนะแต่ว่า WILLIAMS เนี่ยวิ่งมาถูกที่ถูกเวลานะครับ ต้องเรียกว่าลูกพี่สิ
Well, they say all good
อีกหนึ่งทักษะที่ควรชมนะครับก็คือการยืนตำแหน่งการเลี้ยงลายนะครับการขึ้นเกมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ
Really is a question of
จังหวะนี้ชิปสวยๆนะครับโอ้โหลูกพี่เรานะครับ
It's in!
ไม่ธรรมดานะครับมี skill chip shot control นะครับ
Getting better,
มาดู replay กันอีกรอบหนึ่งนะครับก็หลุดมานะแล้วก็ชิปข้ามไปเลยนะครับ ยังนะครับเอาอีกสักรอบนะครับก็จะว่าชิปก็ไม่รู้ว่าชิปหรือเปล่านะก็เป็นงัดข้ามหัวนะครับ ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัวอีกแล้วนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องชม ตอนที่เลี้ยงลายมาก่อนนะครับไม่หลุดกับดักล้ำหน้านะครับ จนสุดท้ายเนี่ยบอลมาถึงแล้วก็หักกลับมายิงนะครับ มี speed ที่ตัน 99 นะครับแล้วก็มี speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ 91 นะครับเพราะฉะนั้นการออกตัวเนี่ยน่าจะได้เปรียบอยู่แล้วเลยครับ
Zinchenko
มาดูจังหวะ นี้ครับทางลูกพี่เราเนี่ยได้ตวัดซ้ายนะแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยปิดเสาแรกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
now wide And this could be the
จังหวะต่อมาเนี่ยเปิดมุมโดยอาโนครับเปิดเข้าไปแล้วเป็นลูกพี่เราได้หม่งแล้วข้ามคานไปครับ ยังมาต่อที่อาโนนะครับลูกนี้เปิดอีกแล้วลูกพี่ ได้ประตูสักทีนะครับ พลาดมา2จังหวะแล้วนะครับจังหวะนี้เป็นประตูบ้างครับ replay นะครับลูกนี้อาโนเปิดมาแล้วก็ลูกพี่เราเนี่ยโดดขึ้นมงนะครับ ค่าพลังการใช้หัวแล้วก็ค่าพลังกระโดดเนี่ยถือว่าน้อยนะครับแต่ว่าทำได้ดีเลยนะครับ จังหวะนี้เหมือนจะเสียบอลไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังตามมายิงได้นะครับแล้วก็นอกจากจะตามมายิงได้แล้วเนี่ยยังตามมาเก็บบอลได้อีกนะครับสุดท้ายก็มายิงไกลลูกนี้นะครับแต่ว่าบอลมันเบานะครับ
That's clear cut. It's
มาดูจังหวะโหดๆอีกหนึ่งครั้งครับถ้าลูกนี้เป็นประตูเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับก็คืองัดข้ามกองหลังมาแล้วก็ยิงด้วยขวานะครับ
a great save.
โอ้โหผู้รักษาประตูนี่สะใจเลยนะครับดู replay ครับจังหวะนี้เนี่ยยกข้ามกองหลังแล้วยิงด้วยขวา น่าจะเป็นประตูมากเลยนะครับ จังหวะแบบล็อกซ้ายล็อกขวาเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับจังหวะนี้ก็ได้ล็อกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายเนี่ยมันไม่ตรงกรอบนะครับ มาดูจังหวะเลี้ยงลายแล้วก็ยืนตำแหน่งบ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยทำได้เยี่ยมเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าชมนะครับก็คือไม่ค่อยจะหลุดกับดักล้ำหน้านะครับอยู่ในตำแหน่งที่ทำประตูได้นะครับทุกคน แหมลูกพี่เราเนี่ยมันครบเครื่องจริงๆนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ยืนตำแหน่งได้ดีอีกแล้วนะครับ จังหวะที่วิ่งทะลุกองหลังหรือว่าไปยืนรอในตำแหน่งที่สามารถยิงได้เนี่ยทำได้เยี่ยมนะครับ
Breakaway.
จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ยิงสวยๆอีกแล้วนะครับโคโลเซฟกี้อีกแล้วนะครับแทงมาให้ทางลูกพี่เราเนี่ยงัดโด่งๆนะครับเข้าสามเหลี่ยมไปเลยนะครับ แหมมันต้องให้ถึงมือลูกพี่นะครับ ซัดแฮตทริกไปแล้วนะครับแหมให้ถึงมือลูกพี่เรามันก็คงต้องโหดอย่างนี้นะครับ
Oh, this
เดี๋ยวมาดู replay อีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นจังหวะที่หลุดมาแล้วนะครับก็ผู้รักษาประตูไม่ได้ออกมาตัดบอลนะครับหลังจากนั้นก็ลูกพี่เรางัดโด่งๆลูกนี้เลยครับเข้าสามเหลี่ยมไปเลย มีโหดก็ต้องมีพลาดนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นโครูนะครับก็แทงมาให้ทางลูกพี่เราอีกแล้วนะแต่ว่าก็ยิงจ่อๆนะครับด้วยเท้าซ้ายแต่ว่าก็หลุดกรอบไปนะครับ มาดูจังหวะสวยๆอีกหนึ่งครั้งครับก็จังหวะนี้ลูกพี่เรานะครับล็อกหลบใครก็ไม่รู้นะแต่สุดท้ายยิงนอกกรอบด้วยเท้าขวานะครับตุ้งตาข่ายไปเลยนะครับ ลูกยิงเนี่ยไม่แรงมากนะครับแต่ว่ามันก็น่าลุ้นเป็นประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู replay อีกรอบหนึ่งครับก็จังหวะนี้เนี่ยทางลูกพี่เราได้บอลก็ล็อกหลบหนึ่งจังหวะนะครับไม่ได้ล็อกหลบกองหลังนะล็อกหลบคนเดียวนี่แหละครับ
Listen, when you're on an invitation
มาดู replay อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลูกพี่เราเนี่ยล็อกหลบหาจังหวะยิงนะครับแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยซัดด้วยขวาแบบบอลก็ไม่ได้ห่างผู้รักษาประตูมากนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะงัดข้ามหัวนะครับถ้ามันเป็นประตูไปเนี่ยน่าจะสวยเลยนะครับและก็จังหวะต่อมาเนี่ยได้หม่งไปชนคานนะครับแต่ว่ามันก็ล้ำหน้าไปอยู่ดีนะครับ
Referee's given a free kick.
ต่อมามาดูจังหวะการยืนตำแหน่งการวิ่งทะลุกองหลังนะครับทุกคนถือว่าทำได้เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชีเวลนะครับสังเกตลูกพี่เรานะครับวิ่งอ้อมกองหลังมาหม่งนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับทางลูกพี่เราเนี่ยมักจะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถทำประตูได้นะครับอ๋อลูกนี้ก็เป็นประตูอีกแล้วนะครับ ก็คือจะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ
Good finish.
ดีแล้วนะครับอยู่ห่างๆกองหลังไว้นะครับจะได้ไม่ติดโควิดนะ
As slippery as a new straight back.
มาดูจังหวะซัดโหดๆลูกนี้ของลูกพี่นะครับด้วยเท้าซ้าย มันช่างโหดซะเหลือเกินนะครับ แม่ลูกพี่บอกว่าต้องให้ถึงมือนะครับ
Sumptuous finish.
เดี๋ยวเรามาดู replay นะครับก็จังหวะนี้เนี่ยเป็นทางโรนัลโดนะครับไหลมาให้ลูกพี่เราเนี่ยซัดด้วยซ้ายนอกกรอบ บอลเนี่ยถือว่าไม่ได้ห่างผู้รักษาประตูมากนะครับแต่ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ
Generates the power in that situation.
ก็ลูกพี่ในร่างนี้เนี่ยยังอายุไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นบอลทองนะทำได้ขนาดนี้ก็ very good แล้วนะครับ
What an adventurous
จังหวะนี้เป็นจังหวะหามุมหม่งแบบได้ดีอีกแล้วนะครับหลังจากที่หม่งพลาดเนี่ยก็ตามไปเก็บบอลมาอีกนะครับ
It has been
จังหวะนี้ก็ใช้ความคล่องตัวเล็กๆน้อยๆนะครับก็หักหลบทางคิมเบมเป้นะแล้วก็ยิงด้วยขวานะครับผมมองแวบแรกเนี่ยนึกว่าเป็นประตูไปแล้วนะครับ ที่ไหนได้ครับหลุดกรอบครับ แหมถ้าเป็นประตูเนี่ยน่าจะสวยอีกหนึ่งประตูเลยนะครับ จังหวะนี้มาดูการใช้แบบ speed ต้นและก็ balance นะครับความแข็งแกร่งเล็กๆน้อยๆนะก็ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยนะครับสุดท้ายก็ล็อกแล้วก็ยิงด้วยขวาลูกนี้เลยครับ ถ้าเป็นประตูก็น่าจะเป็นประตูที่สวยอีกหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าไปติดเซฟนะครับทุกคน มาดูลูกโหม่งกันบ้างนะครับก็ถ้าเป็นลูกเตะมุมนะถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เท่าที่ผมใช้มานะครับก็จังหวะที่ได้โหม่งจากลูกเตะมุมเนี่ยไม่ค่อยตรงกรอบนะครับ จังหวะนี้เนี่ยได้ขึ้นโหม่งนะครับปะทะกับวาลาเนี่ยโอ้โหปิวไปคนละทางเลยนะครับ นี่ขนาดความแข็งแกร่งน้อยนะครับ มาดูความคล่องตัวอีกหนึ่งจังหวะนะครับล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาอยู่ตรงนี้เลยครับสุดท้ายยิงด้วยขวาหลุดกรอบไปเฉยเลยนะครับ ต่อมานี่ก็ให้ชมความแข็งแกร่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็จังหวะนี้เนี่ยไม่ได้หลุดนะครับแต่ว่าโดนชนไปจังหวะแรกก็ไม่ล้มนะครับจังหวะ2ก็ไม่ล้มนะ แต่มันดันไปล้มจังหวะจะยิงนะครับ
Well, as test goal, Peter, the keeper
มาดู replay อีกหนึ่งครั้งครับทางลูกพี่เราเนี่ยโดนชนไปแล้วนะครับ2ครั้งไม่ล้มนะครับแต่จะยิงก็ล้มเฉยเลยนะครับ จังหวะนี้มาชมเกมรุกของทางลูกพี่เรานะครับจังหวะแรกเนี่ยแทงไปให้คูโรเซฟสกี้นะครับแล้วก็วิ่งเติมมาแบบ หามุมแบบให้เราได้จบสกอร์นะครับ ก็ทางลูกพี่เราเนี่ยมักจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจบสกอร์ได้นะครับแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยอยู่โล่งๆเลยนะครับ
Stunning, stunning
ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับลูกพี่
Team ahead down the left
จังหวะนี้ก็ ถ้าเป็นประตูเนี่ยจะสวยนะครับลูกนี้ก็งัดลงโด่งอีกแล้วนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันหลุดกรอบไป หลุดกรอบไปเยอะแล้วนะครับมาดูจังหวะทำประตูบ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยหลุดมาแล้วก็ซัดด้วยขวาแบบบอลโคตรแรงนะครับ มาสักหน่อยครับประตูของทางลูกพี่เรานะให้ถึงมือลูกพี่เราอีกแล้วนะครับ
Finish was made a lot
ก็ถือว่าค่าพลังเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับในการยิงแรงนะครับแต่ว่าเอามาใช้จริงก็มีจังหวะที่ยิงแรงบ้างนะครับ replay อีกหนึ่งครั้งครับคูรูเซฟกี้นะครับแทงมาให้ทางลูกพี่เราเนี่ยซัดด้วยขวาเน้นๆเลยนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะชิ่ง 1-2 นะครับแล้วก็จบสกอร์ด้วยลูกพี่เราเนี่ยเข้าไปได้ยังไงก็ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ก็มันเหมือนกับจังหวะฝืนยิงนะครับ ซัดแฮตทริกไปแล้วนะครับในเกมนี้นะลูกพี่เรานะครับซัดเป็นตุงนะครับก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะจังหวะนี้เนี่ยแทงมาแล้วก็ฝืนยิงด้วยขวานะครับ จะเรียกว่าฝืนยิงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ
You've got to have a desire
ก็สเตอร์ลิงไหลมาแล้วจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะจับบอลนะครับแล้วก็
three aspects.
เป็นการยิงด้วยขวาไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นประตูไปได้ยังไงอีกแล้วนะครับก็หักเข้าขวานะแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ ไม่ใช่หักเข้าขวาต้องเรียกว่าแตะเข้าขวานะครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปอีกนะครับ replay ครับก็แตะแล้วก็เข้าเท้าขวานะครับยิงลูกนี้เป็นประตูนะครับ มาดูลูกโหม่งอีกครั้งหนึ่งนะครับจากลูกเตะมุมนะครับลูกพี่เราได้โหม่งก็ข้ามคานไปตามเดิมนะครับ replay อีกรอบหนึ่งนะครับก็เปิดมาเนี่ยลูกพี่เราโดดขึ้นโหม่งนะแต่ว่าโดดได้สูงนะครับ จังหวะนี้ว่าจะงัดโชว์สวยๆสักหน่อยนะครับแต่ที่ไหนได้ผู้รักษาประตูเนี่ยโดดขึ้นมาเซฟได้เฉยเลยนะครับ
Averted for now.
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการรีวิวลูกพี่ของเรานั่นเองครับหรือว่า WILLIAMS กองหน้าของแอตแลนติกบิลเบานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบใจกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BNK31 GAMER กันด้วยนะครับ และก็หากมีช็อตไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปหรือว่าตัดต่ออะไรผิดพลาดนะครับและก็หากทุกท่านสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ